หลังจากที่ Mitsubishi XFORCE HEV มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมประกาศราคานะครับ เริ่มต้นที่ 8.99 แสนบาทเนี่ย แน่นอนว่าหลายคนเอาไปเทียบนะครับ กับ Yaris Cross ตัวท็อป Honda HR-V ตัวเริ่มนะครับ ที่มี range ราคาใกล้เคียงกัน และแน่นอนว่ามีอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันเลยคือ Nissan Kicks VL ตัวท็อปนั่นเองครับ วันนี้นะทั้ง 3 รุ่นที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ จะพามาดูกันซิว่ารุ่นย่อยที่มันราคาใกล้เคียงกันเนี่ย คุณได้ออปชันอะไรที่มากน้อยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ผิดหรือไม่ครบถ้วนเนี่ยต้องขออภัยพยายามรวบรวมนะครับรายละเอียดของตัวรถที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ให้ได้ครบถ้วนที่สุดแหละ แต่ถ้าพลาดไปขออภัยก่อนเลยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับผมภาพที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมบรรยายอยู่นะ ก็จะเป็นภาพจากคลิปเก่าของเราครับที่มีการพูดถึงรถรุ่นนั้นๆอยู่ ก็เอามาดูเปรียบเทียบกันไปนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับไลค์ Subscribe ให้ Ken ด้วย Mitsubishi XFORCE HEV Hybrid Emotion นะครับ เปิดตัวมา 3 รุ่นย่อยด้วยกัน Ignite 899,000 Ultimate 139,000 Ultimate X 189,000 บาทนะครับ มิติตัวถังของรถคันนี้ 4,390 คูณ 1,810 คูณ 1,666 ระยะฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตร ระยะจากพื้นถึงตัวรถ 138 มิลลิเมตรครับ ความจุถังน้ำมันเนี่ย 42 ลิตรเลย ขุมกำลังของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมาจาก Xpander นะ Xpander Hybrid HEV ของเขาเนี่ย จะเป็นรุ่นแรกใช่ไหมครับ และรุ่นนี้มีการพัฒนาขึ้นมาครับ เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีพละกำลังที่มากขึ้นกว่าเดิมจาก 95 แรงม้าเนี่ยเป็น 107 แรงม้าเมื่อเทียบกับ Xpander Hybrid ด้วยครับ เครื่องยนต์ 107 แรงม้า 134 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าครับ 116 แรงม้า 255 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.1 กิโลวัตต์อาวมีโหมดการขับขี่มากมายหลากหลายรูปแบบครับ และโหมดชาร์จที่ทำให้คุณเนี่ยบังคับชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ไฮบริดได้ และนั่งอยู่บนรถเนี่ยโดยที่แบตเตอรี่ไฮบริดเต็มเนี่ยได้มากกว่า 15-20 นาทีเลย ช่วงล่างครับของรถ B-SUV ในกลุ่มนี้ทั้งหมดที่เราจะพูดกันในวันนี้จะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam นะครับและดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ รถทุกรุ่นครับจะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับ Diamond Sense เนี่ยครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นเตือนมุมอับสายตา เตือนเมื่อมีรถผ่านขณะถอยหลังครับ Blind Spot Monitoring นะครับ RCTA เตือนการชนด้านหน้าไฟสูงอัตโนมัติ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ แต่ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีเรื่องของกล้องรอบคัน และตัวจับวัตถุรอบคันมาให้ ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ แต่ว่ายังได้ Active Yaw Control เหมือนกันทุกรุ่นย่อย ตัวกันชนหน้าหลังในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ถ้าขยับขึ้นไปเป็นรุ่น Ultimate ถึงจะได้กันชนหน้าหลังที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาตรวัด Full Digital เรือนไมล์เนี่ย 8 นิ้วนะครับ และจอกลางทัชสกรีน 12.3 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless เบาะหลังปรับเอนได้ 8 ระดับนะครับ ปรับพับแบบ 40 20 40 ตัวเบาะทุกรุ่นครับ จะเป็นเบาะแบบ heat guard ครับ สะท้อนความร้อนไม่สะสมความร้อนซึ่งเหมาะกับประเทศไทยมาก ฝาท้ายในรุ่นเริ่มต้นครับ ยังเปิดแบบอัตโนมือ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบปรับอากาศในตัวรถคันนี้ครับ เป็นระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ และที่เจ๋งคือมีระบบฟอกอากาศ Nano EX ครับ ที่ทั้งกรอง PM 2.5 ฟอกอากาศ ทำลายเชื้อแบคทีเรีย ทำลายเชื้อไวรัส แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวด้วยครับ ด้วยการยิงประจุออกมาจากระบบของเขานั่นเอง ถ้าขยับขึ้นมาเป็นรุ่นกลางนะครับ ถึงจะได้กันชนหน้าหลังที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ รวมถึงกล้องรอบคัน ตัวถังแบบ two-tone wireless charge เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อม hands-free ได้กล้องรอบคันพร้อมตรวจจับการเคลื่อนไหว แต่ราคาก็จะขยับขึ้นมาด้วยนะครับ ฝั่ง Toyota Yaris Cross เองก็มี 3 รุ่นย่อยนะครับ รุ่น Smart 789,000 บาท รุ่น Premium 849,000 บาท และ Premium Luxury ตัวท็อปครับ 899,000 บาทครับ ราคาตัวท็อปเนี่ยจะเห็นว่าเท่ากับตัวเริ่มของฝั่ง Mitsubishi X-Force เลย แต่ X-Force เนี่ยก็ต้องเรียนกันตามตรงว่ามีจุดเด่นเรื่องภายในที่ผมว่ากว้างขวางกว่านะครับ และงานวัสดุประกอบเนี่ยที่ดูดีกว่าทางฝั่ง Toyota Yaris Cross อยู่พอสมควรเลยทีเดียว มิติตัวถังของ Yaris Cross Hybrid ครับ 4,300 มิลลิเมตรคูณ 1,770 มิลลิเมตรคูณ 1,615 มิลลิเมตรฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตรครับ ระยะจากพื้นถึงตัวรถ 210 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมันจะเล็กกว่าอยู่ที่ 36 ลิตร ขุมกำลังในรถคันนี้ครับ 1.5 Hybrid นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 91 แรงม้า 121 นิวตันเมตรครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 80 แรงม้า 141 นิวตันเมตรครับ พละกำลังรวมอยู่ที่ 111 แรงม้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 0.7 กิโลวัตต์อาวอัตราสิ้นเปลืองดีสุดคือ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Yaris Cross เนี่ยคุณจะได้ Acoustic Glass จอเรือนไมล์ 7 นิ้วครับ จอกลางทัชสกรีน 10.1 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ระบบปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัติครับ พร้อมกรอง PM 2.5 และได้เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลัง 2 ตำแหน่ง แต่นั่นคือตัวเริ่มครับ พอขยับขึ้นมาตัวกลางจะได้ล้อที่เป็น two-tone พร้อม rack หลังคาเบาะหนังหุ้มด้วยวัสดุสะท้อนความร้อน Colle Module ครับ เบาะฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อม Ambient Light 14 เฉดสี กล้องบันทึกภาพด้านหน้า เซ็นเซอร์หน้า 2 หลัง 2 Toyota Safety Sense นะครับ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Adaptive Cruise Control All Speed แจ้งเตือนด้านหน้า Lane Keeping Control Automatic High Beam แจ้งเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ และป้องกันเมื่อเหยียบคันเร่งผิดวิธี เบาะแถวหลังปรับพับแบบ 60-40 พร้อมที่เท้าแขนนะครับ แต่พอเป็นรุ่นท็อปที่ราคาเท่ากันเนี่ย ก็จะขยับขึ้นมาอีกนะ ถ้าขยับขึ้นมาเป็นตัวท็อป Premium Luxury 899,000 ที่เท่ากับ Mitsubishi X-Force ตัวเริ่มเนี่ย จะเป็นล้ออลลอย 18 นิ้วนะครับ ไฟหน้า Full LED ตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกบังลมหน้าครับ ดูดซับความร้อน มี Welcome Lamp มีหลังคา Panoramic Sunroof แบบบาน fix เปิดปิดไม่ได้ แต่ว่ามีม่านบังแดดให้นะครับ ลำโพง Pioneer 6 ตำแหน่ง ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อม kick sensor กล้องรอบคัน 360 องศา และกล้องบันทึกภาพวิดีโอหน้าหลังครับ ฝั่ง Honda HR-V ครับ รุ่น E ครับ ปัจจุบันราคาจะอยู่ที่ 949,000 บาท จากเดิมเนี่ยรุ่น E เมื่อปีที่แล้วนะครับมีราคาพิเศษเท่ากันกับตัวเริ่มของ Mitsubishi XFORCE เลยก็คือ 899,000 แต่ตอนนี้ครับปรับราคาขึ้นมา 50,000 บาท อยู่ที่ 949,000 แล้ว EL 1,079,000 RS 1,179,000 ครับ มิติตัวถังครับ 4,385 คูณ 1,790 คูณ 1,590 ระยะฐานล้อ 2,610 มิลลิเมตร ระยะจากพื้นถึงตัวรถครับ 196 มิลลิเมตร เครื่องยนต์แบบ 1.5 เบนซินไฮบริด HEV ที่ทาง Honda เรียกว่า eHEV นะครับ เครื่องยนต์ 105 แรงม้า 127 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน มอเตอร์ไฟฟ้า 131 แรงม้า 253 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองเคลมอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าดูกัน 3 รุ่นนี้เนี่ย Mitsubishi XFORCE จะมีการเคลมอัตราสิ้นเปลืองที่น้อยที่สุด 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร Yaris Cross 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าดีที่สุดครับ จากอัตราเคลมบน Eco Sticker ในการ Minor Change เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ HR-V เนี่ยในรุ่น E จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นสีเดียวกับตัวรถกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ แดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ เพิ่มช่องเก็บของถาดเก็บของอเนกประสงค์ครับ แผงบันแดดคู่หน้าจะมีฝาปิดและไฟส่องสว่างครับ มาตรวัด 7 นิ้วจะมีการแสดงไฟเบรกหน้าจอเครื่องเสียงขยายเป็น 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ช่องชาร์จไฟ 4 ตำแหน่ง มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มขึ้นมา แต่ดีไซน์โดยรวมนะครับในรุ่น E เรียกว่าคล้ายๆเดิมเลย HR-V เนี่ยต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับถึงจะสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนทางด้านหน้าและด้านหลัง วงล้อขนาด 17 นิ้วครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเบาะแถว 2 ปรับพับแบบ 60-40 ครับ มีจุดเด่นเรื่องการปรับเบาะเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบโหมดการขับขี่ Econ Normal Sport หน้าจอเรือนไมล์ 7 นิ้ว ในรุ่นเริ่มต้นของเขาจะมีลำโพงมาให้ 4 ตำแหน่ง Honda Sensing ครบ ไฟสูงอัตโนมัติ เตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ เตือนการชนคนเดินถนนพร้อมช่วยเบรก Adaptive Cruise Control พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า เตือนเมื่อคันข้างหน้าเคลื่อนที่ แต่จะไม่มีกล้องรอบคันและ Blind Spot Monitoring ครับ ทุกรุ่นมีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่ X-Force Yaris Cross และ HR-V แต่ถ้ามองว่าในราคาเท่ากัน 8.99 ต่อให้เป็นราคาแคมเปญของ HR-V เนี่ยก็จะมีแค่ Yaris Cross ตัวท็อปเท่านั้นครับที่มีกล้องรอบคันมาให้ในขณะที่ X-Force และ HR-V จะได้แค่กล้องถอยหลังเท่านั้น และไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังด้วย เช่นเดียวกับ X-Force นะครับ HR-V ต้องขยับขึ้นมาเป็นรุ่นกลาง EL นะครับถึงจะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า Hand Free Tailgate ขยับลำโพงขึ้นมาเป็น 6 ตำแหน่ง ในรุ่นนี้จะได้ Honda Lane Watch ครับ ในขณะที่ X-Force เนี่ยมี Blind Spot มาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น และระบบปรับอากาศใน HR-V ทุกรุ่นมีแค่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและไม่มีกรองอากาศ PM 2.5 ในช่วงราคา 8.99 นะครับ หรือช่วง 900,000 ต้นๆเนี่ยยังมี Nissan Kicks e-Power VL นะครับ อีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ในรุ่นนี้ครับ คุณจะได้กระจกส่องภาพด้านหลังอัจฉริยะไฟสูงอัตโนมัติ มี Intelligent Cruise Control Blind Spot Warning Rear Cross Traffic Alert เตือนเมื่อรถออกนอกเลนแบบพวงมาลัยสั่นๆนะครับ ซึ่ง Nissan Kicks e-Power เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 79 แรงม้า 103 นิวตันเมตรครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 136 แรงม้า 280 นิวตันเมตร และเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นอกเหนือไปจาก Mitsubishi X-Force ที่สามารถบังคับชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วนั่งอยู่ในรถได้ มิติตัวรถ 4,330 มิลลิเมตรคูณ 1,760 มิลลิเมตรคูณ 1,610 มิลลิเมตรครับ ฐานล้อ 1,615 ระยะจากพื้นถึงตัวรถ 175 มิลลิเมตรกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโอเคราคาย่อมเยาลงไปเลยครับ และบางช่วงนะครับเพิ่งจัดโปรโมชั่นลด 90,000 บาทครับเหลือเพียง 709,000 บาทเท่านั้น Haval Jolion Hybrid Sport นะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าได้รถที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆ พอสมควรเลยครับ 4,417 คูณ 1,841 คูณ 1,619 ฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตรครับ ซึ่งถ้าดูที่ฐานล้อเนี่ยจะมีฐานล้อที่ยาวกว่าฝั่ง Toyota Corolla Cross เสียอีก และยาวกว่าทุกรุ่นที่เรากล่าวมาครับ รวมถึงมิติตัวถังภายนอกครับ กว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยก็จะมากกว่าทุกรุ่นที่เรากล่าวมาก่อนหน้าเมื่อสักครู่ และจะมีsizing ที่ใกล้เคียงกับ Toyota Corolla Cross เลย Haval Jolion Sport นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 95 แรงม้า 125 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า 156 แรงม้า 250 นิวตันเมตร เคลมพละกำลังรวมกันไว้ที่ 190 แรงม้า 375 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.6 กิโลวัตต์อาวและเป็นรุ่นครับที่มีการถอดออปชันออกหลายอย่างครับ อย่างเช่นกล้องรอบคัน และระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ระบบช่วยจอดและถอยออกช่องจอดครับ ในราคานี้ครับคุณยังได้เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง โดดเด่นด้วยคอนโซลกลางแบบ 2 ชั้น เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หัวเกียร์แบบ electronic shift ช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลังครับ และระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone โหมดการขับขี่ 4 รูปแบบ Normal Sport Eco Slippery และ Intelligent Single Pedal หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 10.25 นิ้วลำโพง 6 ตำแหน่ง Apple CarPlay พร้อมระบบนำทางในตัว แม้จะไม่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะต่างๆนะครับ แต่ก็จะมีระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบครัน และมีระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง Cruise Control ถุงลมนิรภัยจะมี 4 ตำแหน่ง มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ 3 ตำแหน่งครับ ในราคาแคมเปญพิเศษของเขา 79,000 บาทครับ ในการเปิดตัวของ xForce นะครับ หลายคนก็คาดหวังว่าเขาจะต้องมาสู้กับ Yaris Cross ทำราคาแบบว่าแข่งขันกันได้แบบดุเดือดครับ แต่ด้วยการที่ Mitsubishi วางราคาของ Mitsubishi xForce ครับ มาสู้กับรถในกลุ่ม HR-V และ Corolla Cross จึงต้องจัดออปชันมาในระดับที่ผมว่าใช้ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ซึ่งถ้าตัวเริ่มต้นครับเขาติดตั้งกล้องรอบคันมาให้เลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจเมื่อเทียบกับ Toyota Yaris Cross นั้นดูแข่งขันได้มากกว่านี้ เพราะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Mitsubishi xForce นะครับคุณจะได้ระบบ ADAS ช่วยเหลือการขับขี่ครบถ้วนทุกระบบ ยกเว้นแค่กล้องรอบคันกับระบบตรวจจับวัตถุรอบคัน เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังผมเชื่อว่าเราสามารถดีลกับศูนย์บริการให้แถมเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังให้กับรถคันนี้ได้ ที่สำคัญครับ xForce คุณได้เบาะสะท้อนความร้อน ได้ระบบฟอกอากาศ Nano EX ซึ่งผมว่าดีมากๆสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าคนที่มีครอบครัวหรือมีลูกเล็ก จุดนี้เนี่ยผมถือว่าโดดเด่นกว่าระบบกรองอากาศ PM 2.5 ของ Yaris Cross ที่ใช้วิธีดูดลมให้แรงขึ้นเพื่อผ่านกรองอากาศเฉยๆครับ แต่ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าศูนย์บริการจุดนี้ก็ต้องยอมรับว่า Toyota Yaris Cross มีแต้มต่ออยู่พอสมควรเลยทีเดียว และ Yaris Cross ในตัวท็อปคุณจะได้หลังคากระจกด้วยในขณะที่ Mitsubishi xForce ทุกรุ่นย่อยจะไม่มีหลังคากระจกครับ ส่วน Honda HR-V นะครับ ถ้าดูกันด้วยสเปคและออปชันที่ให้มาเรียกว่าไม่มีจุดไหนที่เป็นแต้มต่อของรถคันนี้เลยครับ ยกเว้นความน่าเชื่อถือของระบบของเขาที่ได้รับความมั่นใจและการตอบรับกับลูกค้าเป็นอย่างดี เรียกว่าต่อให้หวงต่อให้กักออปชันแค่ไหนก็ยังยืนหนึ่งในใจมหาชน โดยมีตัวเลือกอื่นๆที่มีราคาย่อมเยาลงมาอย่างที่เรากล่าวไปทั้ง Nissan Kicks e-Power Haval Jolion Sport ที่อยู่ในกลุ่มรถราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทของ B-SUV Hybrid เป็นตัวเลือกให้คุณได้ไปลองจับลองสัมผัสกันดูในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดครับ นอกจากรายละเอียดออปชั่นสเปคที่เรานำมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมมาแล้ว ยังมีเรื่องของความพึงพอใจในแต่ละบุคคลนะครับ ทั้งเรื่องความกว้างขวาง ฟังก์ชันออปชันต่างๆ การพับเบาะสรีระท่านั่ง และดีไซน์ภายนอกภายใน ที่เป็นเรื่องปัจเจกของแต่ละบุคคล และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆครับผมคือแคมเปญโปรโมชั่นที่อาจจะทำให้คุณตัดสินใจไม่เลือกคันที่ดีที่สุด แต่มาหาคันที่มีแคมเปญดีที่สุด ส่วนลดเยอะที่สุดของแถมเยอะที่สุด และเป็นคันที่ไฟแนนซ์ผ่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสครับจะพาไปดูไปลองนั่งคันเป็นๆในงานมอเตอร์โชว์แบบรวดเดียวครบทุกรุ่นเลย พร้อมรายละเอียดของตัวรถแบบจัดเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วย หากขาดตกบกพร่อง ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ